โอ้ ตุปึงคือได้การแท้วะ ไปยังก่อนนี่คือนอนเล่นโทรศัพท์จุ้ยแท้วะ ฮะ
นะ
ได้การขนาดนี้นี่
อืม
มายังก่อนนี่
มาเล่น
เว้าสู่ฟังดูนี่
มาเล่น
เออมาเล่นมาเล่นโทรศัพท์เนี่ย
เออ
ป๊าดเบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะ มานั่งนอนเล่นโทรศัพท์คักๆเดี๋ยวนี้ โพดโพ ตุรถมายังนี่ตุรถนี่ ฮะ
มาเที่ยว
มาเที่ยว
มาหากิน
โอ้
หากินหาอยาก
เออ อันนี้ทีมงานนะครับนี่ทีมงาน ทีมงานอายมีเหตุผล
มาทำบุญมาทำบุญ
เพิ่นมามาทำบุญตุรถย่างขึ้นเขาตุ๊ปึงเมื่อยแรกๆบ่ฮะ
ยัง
เบิ่งรถเบิ่งสภาพรถ
บ่ไหว
เออ จักไหวบ่ไหวเบิ่งรถจนได้นอนเมฟเอเลียด เออ
ไปก็ยอดไปก็ยอด
โอ
ซ้ำนี่ก็
้ยเออ
ซ้ำนี่ก็เฒ่าแล้ว
บรรยากาศครับมางาน ล่อ ทีมงานสายบุญวัด ภูทอกครับ อยู่แถวละแถวใดก่อนตุ๊บึง แถวใดแถวใดสัมผัสกันนี่แถวใดกันนี่ อยู่แถวไหนครับดิ
อยู่ภูทอก
เออภูทอก
วัดภูทอก
โอ้จังหวัดใด
จังหวัดหนองคาย
จังหวัดเนี่ยแม่นอยู่บ่ได้เว้าดีๆมันโลกโซเชียลเขาได้นี่
หนองคาย
หนองคายคือบึงกาฬ
เอ้าบึงกาฬบ่
เนี่ยบึงกาฬเป็นจังหวัดอยู่บ่
อำเภอศรีวิไลบึงกาฬ
ฮะ เออ บึงกาฬได้เพิ่นว่าบึงกาฬตัวบึงอันนี้เจดีย์เพิ่นบ่ ลงมาเลยเด้พี่น้องพากันลงมาแต่เทิงๆภูพุ่นพุ่น บรรยากาศเทิงภู ขึ้นไปเลยเด้พุ่นพูนภูสูงๆพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ ลงมาเลยเด้เมื่อยแอกแรกบ่ได้ถ่ายตอนขึ้น มันเมื่อย พุ่นอ่ะเทิงภูสูงพุ่นเด้อแม่นข่อยเว้าเอาเด้พุ่น อืม ไปขึ้นจนลงมาแล้วเอ้า รอนะครับงานคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อืม วันนี้มารถ สามสี่ห้าหกสองคัน เออ จังหน่อยก็สิอวยรอคารวะวัดภูทอกเป็นวัด ท้ายสุดสุดท้าย หมดสภาพตุปึงเมืองรถ จักคักบ่คัก
มีหลาย
เออมื้อแลงนี่นวดยาเด้อ บ่นวดยาบ่ได้เด้อมื้อแลงนี่
นวดยา
เออ
ไปขอยา
นวดยาให้เมียเต้นเหยียบเอวรถ
ไปขอยาหมอติม
เออ โอ้จนได้คอยา
ขอยานวด
<laughs> ตุรถว่าจนได้คอยา ตุรถกับออกกำลังกายออกกำลังกายได้ผู้เฒ่าพาผู้เฒ่ามาออกกำลังกาย
ขอยานวด
เออปึงปังขนาดขึ้นปีนภูยังไง เอ้า โซ่มือลำลาพาจากพี่น้องเขาแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายไปได้ไหม ฝาก เอฟ ซี นะเออบ๊ายบาย เอฟ ซี แก้ว